คนค้นคน
ที่วัดพิชยญาติการามวรวิหารในจังหวัดกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับก็มีการแสดงพระธรรมเทศนาเชิงประจักษ์ในโครงการส่งเสริมวิชาการเทศนาธรรมสามเณรธรรมาสน์ทองนะครับและนี่เองก็เป็นการตอกย้ำนะครับในการที่จะฝึกปณิธานในการเทศนาและรวมถึงได้เอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆนะครับที่จะนำกลับไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาอย่างถูกทำนองคลองธรรมครับ
สามเณรรูปที่หนึ่งสามเณรขจรศักดิ์ดำสนวนขอนิมนต์พระ
ณ บัดนี้ อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดง พระสัทธรรมเทศนา ว่าในเรื่อง จิตตรักขกถา ซึ่งกล่าวถึงการรักษาจิต จิตของเราเมื่อไม่มีธรรมเครื่องผูก ดังกับลูกโคอ่อน ว่อนแล่นหา หาสิ่งชอบ ประกอบสิ่งใดตามใจพา จิตของเรานั่นหนาก็เช่นกัน
กราบนิมนต์นะครับ สามเณรเขมราชสิริชนะครับ
สตินั้นเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ ส่วนใจเปรียบเหมือนเด็กน้อย ที่ว่าสติเปรียบเหมือนผู้ใหญ่ เพราะว่าผู้ใหญ่มีหน้าที่แนะนำเด็ก ให้ไปในทางที่ดี ที่ถูกที่ควร นำพาไปสู่ความเจริญความสุข
ดีใจที่ได้ ขึ้นมาเทศน์ ที่ได้ร่วมโครงการมาถึงระยะสุดท้ายนี้ สำหรับอาตมาภาพนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตประสบการณ์หนึ่ง เพราะการมาฝึกอบรมเทศน์การพูดการเผยแผ่ ก่อนหน้านั้นอาตมาไม่เคยพูดไม่เคยบรรยายไม่เคยเผยแผ่มาก่อน
ครับ
แต่เป็นการพลิกชีวิตเปิดประสบการณ์ใหม่ มีความกล้าแสดงออกเพิ่มขึ้นโยมพ่อโยมแม่ก็ส่งกำลังใจมาให้
ครับ
บอกว่าอบรมก็อบรมดีที่สุด ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องของแข่งขันเป็นเรื่องของประสบการณ์ใหม่ๆประสบการณ์ที่ดีอยากจะกล่าวจะพูดกับโยมพ่อโยมแม่ว่า
ครับ
อาตมาภาพเมื่อตอนสมัยเป็นโยม อาจจะทำตัวไม่ดีเกเร มีนิสัยแย่ไปบ้าง แต่ตอนนี้อาตมาภาพก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น
ครับ
เป็นอยากให้โยมพ่อโยมแม่ภูมิใจให้กำลังใจสามเณรทำดีต่อไป ทุกอย่างที่แย่เปลี่ยนแปลงได้ ทำผิด เรากลับใจมาทำให้ดีใหม่ได้หากเรามีสติ รู้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร กลับมาเดินทางที่ถูก ก็จะสามารถพัฒนาชีวิต คือสามารถเปลี่ยนแปลงให้ไปในทางที่ดีได้
สติก็เป็นเครื่องแนะนำใจของบุคคล ให้ไปสู่คุณงามความดี
การแสดงพระธรรมเทศนาเชิงประจักษ์ความหมายคืออะไรครับ
คือคำว่าเชิงประจักษ์ในที่นี้หมายความว่าการแสดงออกนั้นนะฮะบ่งบอกถึงคุณสมบัติเด่นๆของความเป็นนักเทศน์ในตัวของสามเณรแต่ละท่านแต่ละรูปนี่นะชัดเจน
ครับ ครับ
ด้านความเป็นเลิศที่ท่านว่าเป็นแนวไว้นั่นคือหนึ่งด้านปฏิภาณก็มี
ครับ
นะฮะ ประการที่สองถ้าว่าด้านโวหารก็มี แล้วก็ประการที่สามนะในด้านของการ เตรียมข้อมูลนำเสนอสื่อให้เกิดความ เข้าใจให้เกิดความง่ายต่อการฟังในพวกนี้นะท่านกำหนดไว้
ครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหทำได้เกือบครบทุกรูปเลย ทำได้ดีทีเดียว อาตมาเป็นกรรมการที่เป็นนั่งฟังอยู่ก็ยังนึกชมเชยว่าสามเณรถ้าเทศได้ขนาดนี้แล้วก็ฝึกฝนตนเองพัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะจะเป็นที่พึ่งของสังคมได้แน่นอน
สามเณรสุทธิชัย อุปวันดี
ท่านสาธุชนทั้งหลายชีวิตทุกชีวิตเกิดมา มีความอุบัติขึ้นในเบื้องต้น ดำรงชีวิตอยู่ได้ในท่ามกลาง และสุดท้ายก็แตกสลายไปในที่สุด เป็นไปตามกฎของธรรมชาติและกฎของธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้ว ดังบาลีที่ว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง นิโรธธัมมัง คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา
มามองในภาพรวมๆนี้ว่า กรรมการทุกรูปเนี่ยดูจะพูดเป็นเสียงเดียวกันมีความประทับใจมากคือสามเณรจากวัดโสธรนี่นะสามเณรรูปนี้นอกจากจะคล่อง อักขระพยัญชนะชัดเจนแล้วการปรุงเนื้อหากลมกลืนมากกลมกลืนยังไงคือคือเชื่อมความโยงใยใจความต่างๆไปถึงเรื่องราวต่างๆนี่โอ้โห ทำได้สนิทสนมกลมเกลียวจริงๆในสำนวนนั้นมีทั้งนะฮะอธิบายขยายจำแนกสอดแทรกภาษิต
ครับ
และตลอดถึงเรื่องการสาธกยกนิทานมาประกอบ
ครับ
สามเณรรูปนี้มีความสามารถเป็นพิเศษ
ครับ
นะฮะที่เทศนาว่าการในวันนั้นเป็นที่ประทับใจกรรมการ
ครับ
ถ้ามนุษย์ไร้ธรรมประจำจิต ดวงชีวิตย่อมจักหมดศักดิ์ศรีมีค่าเทียมเทียบสัตว์ในปฐพี ชีวิตนี้ไร้ค่า น่าเสียดาย
สามเณรที่จะขึ้นธรรมาสน์ เป็นลำดับต่อไปได้แก่สามเณร ธงชัยชัยภักดี